วันนี้มาอยู่ที่บ้านโคกสะอาดนะครับ โคกสะอาด ตำบลโคกสะอาด อำเภอปราสาทสุรินทร์นะครับ วันนี้ตามรถแห่คันนี้มาครับ คันใหญ่ คันใหม่ครับ รถแห่ไฮเทค ของไหทองคำนะครับ ของไหทองคำ ได้ข่าวว่ารถแห่ลืมกล้องเนาะ ใช่ไหม
ลืมกลอง ไม่ถ่ายบ้าน
ลืมกลอง ลืมกลอง
บ้านอายุอ่ะ ถ่ายแล้วบอก
ถ่ายแล้ว แต่วิ่งมานี่มาดูรถคันใหม่
เราไม่ได้เล่น
เราไม่เคยเห็นไง
น่าจะเล่นอยู่นี่ก่อน ชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงกว่า
อ๋อ เดี๋ยวจะไปดูใกล้ๆ นะครับ เพราะว่าไม่เคยเห็นรถคันนี้
ผมเห็นแล้วครับ
มาพาไปดูหน่อย พาไปดูหน่อย โอ้ สาวสวยเจออีกแล้วครับ เจออีกแล้วครับ รถแห่ไฮเทคนะครับ เขาว่าเป็นของประจักษ์ชัยของไหทองคำนะครับ คันนี้ถ้าราคาถึงก็จะได้ลำไยมาครับ ถ้าราคาถึงก็จะได้ลำไยไหทองคำมาด้วยครับ ไฮเทคนะครับ <laughs> นี่ของไหทองคำนะครับ คันนี้ รถใหญ่มากครับ เคยเห็นนะครับ เป็นครั้งแรกครับ ครั้งแรกที่ได้เห็นนะครับ เจ้าของก็ลงไปหมด แต่ข้างหน้าก็ติดเครื่องรออยู่ครับ เจ้าของไปเอากลองอยู่ครับ เดี๋ยวถึงเวลาทำการแสดงผมก็จะถ่ายให้ชมครับ ได้ยินเสียงไปพร้อมๆ กันเลย ลูกพี่จะออกตอนไหนเนี่ย อ๋อ เกือบกี่ชั่วโมงอีก ไหทองคำนะครับ กลอง ลืมกลองเหรอ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ อปพร. เจ้าภาพถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับ รถแห่ไฮเทค ลำไยไม่ได้มานะ ลำไยไม่ได้มา ให้ชมประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปทางโน้นก่อน จะได้ดูลำไยก็ไม่ได้ดู แต่ลำไยไม่ได้มาเนาะ เพราะว่าค่าตัวไม่ถึง ครับ ครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ